ดีได้นะ เป็นชาไข่มุกนะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ไปกับน้องสาวนะคะ เราไม่รู้ไอดีอะไรนะ แต่ที่รู้ๆก็คือสุ่มได้นะ มันก็ไปเลื่อนดูหากันเอาอะค่ะ เราก็ไม่ค่อยเป็นหรอก เหมือน Roblox เลย ว้าย ทำไมอะ ไม่เด็กมันไม่กล้าลงอะ ไหนๆๆ เอ้า เด็กน้องมา อ้าว ไปไหนอะ มา มา สละ ไปก็ได้ค่ะ มาแล้ว มา ไปสละ น้องชื่อสละ สละ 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 โอ้
มันไปดึง
ไปต่อค่ะ ว้าย ขอโทษจ้ะ พี่อยู่ตรงด้วยนะ ยากจัง หนูนี่ยาก หนู เอาแล้วใครเป็นคนสร้างไอ้น้องเนี่ย น้องอยู่ไหนอะ นี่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  ให้น้องกระโดดตามมาเองเลย มันต้องขึ้นมาใหม่ใช่ไหม ขึ้นมาใหม่สิ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว มีชาไข่มุกอยู่ข้างบน เราเคยเล่นแล้ว
พ่อครัวกำลังไปหาอาหารอยู่ตอนนี้
ทุกคนมากันต่อ มากันต่อ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเล่นอันนี้เสร็จแล้ว เราจะใส่ชุดแม่บ้านมาพังอันนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดแม่บ้านไปพังนะคะ ในเกมมันมี ไม่ ในเกมมันมีแดดเหมือนเราเลย ไม่มีแดดมันก็ไม่มีแดด เวลาไม่เหมือน ใส่ชุดแม่บ้านมาโลด จะไม่ทำลายน้องตัวเอง ตึ๊งตึ้ง มาแล้วนะทุกคนเราจะใช้เป็นตัวเล็ก โอเคทุกคนมาได้เลย น้องก็มานะ นี่มันน้องหรือมันเพื่อนวะ เอาหมีกลัวหมีกลัว กลัวหมีกลัว หมีกลัวหมีกลัว หมีกลัวหมีกลัว อุ้ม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  เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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  บินได้ เอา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  นั่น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  ชิปปี้ชิปปี้ ตรงนี้ก็หวานกันอยู่ได้เนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเครื่องเล่นพัง แล้วทำไมตัวเอียงอะ เดี๋ยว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  ทำไมตัวเรามันเอียงวะ ตัวเอียงได้ไงวะ เครื่องเล่นพัง เครื่องเล่นพังแล้วอันนี้จะพังไหมวะ นี่ไม่พัง ไม่พังด้วย โอ้ สู้กะ มาชูกะมาชูกะ วิ่งตามวิ่งตาม มันจะบิน อุ๊ย อุ๊ย มาตรงนี้ มาตรงนี้ นี่ ถึงเวลาของเจ้าแล้ว ถึงเวลาแล้วนะ กิ้งกิ้งกิ้งไปทั่วเลย ลงไป เฮ้ย มีคนไปฟ้องตำรวจ แล้วอะไรมันดำวะน่ะ อ๋อ ชาไข่มุก ตำรวจ แล้วมันมีคนไปบอกตำรวจได้ไงประเด็น นี่ชาไข่มุกใช่ไหม ชนไปเลย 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 ไปฟ้องตำรวจแล้วตำรวจก็จะมาจับ ใครไปฟ้องตำรวจ เราต้องไปทำข้างในอีกนะ ค้าง มันค้าง มันค้าง ฉันโดนใจ อุ๊ย มีคนไปฟ้องตำรวจแล้วมั้ง น้องสาวมันวิ่งตามมาได้ทันได้ไง ตำรวจเริ่มอยู่กลางถนนเลยนะ มันมาแล้ว มันเริ่มมาใกล้แล้วตำรวจ งงไปหมดแล้วตอนนี้ อุ๊ย ตำรวจมันเริ่มมาแล้ว ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ โอเค โอเค แป๊บเดียว 10 โมงแล้ว โอเค สภาพก็ประมาณนี้นะ หาตำรวจกัน ตำรวจอยู่ไหน เฮ้ย นั่น ฮัลโหล อยู่ตรงไหนรถตำรวจเนี่ย มันพุ่งมาออกตรงนั้นจะเลย ดูรถตำรวจมันจะมาไหม